สวัสดีจ้า มื้อนี้กะ มาพ้อกับอ้อมช้อยบ้านนา กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนากับบรรยากาศข้าวนาปรังเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมช้อยบ่ได้มานาหลายมื้ออีหลีจ้า บ่ได้มาเก็บบรรยากาศ ข้าวบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนื่องจากว่าอยู่ทางบ้านกะ เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง อ้อมช้อยกะเฮ็ดเวียกทางบ้านแหน่ บัดนี้ปู่ย่าเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดผักเฮ็ดมีอยู่อั่น บ้านทุ่งเพิ่น อ้อมช้อยก็เลยมีหน้าที่เฝ้าเรือนซั้นเดะพี่น้อง มื้อนี้เป็นโอกาสดีจักหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็เลยว่าสิมาเลาะเบิ่งข้าวก็น่าบ่ได้เห็นหลายมื้อแล้วเนาะจ้า อั่น พ่อใหญ่หนงว่า เจ้าไปเบิ่งน้ำให้ข้อยแหน่เด้อพะซั้น ผู้ใดเบิ่งหม้องหัวน้ำดีไปเบิ่งให้แหน่มันเป็นหยังสูบแล้วแล้วมันเป็นหยังคืออั่นบกดีแท้ว่าซั้นแต่บ่แม่นนานี่ดอกพี่น้อง อ้อมช้อยลงมาเบิ่งนานี่อั่นได้ยินพ่อใหญ่หนงเลาว่าอั่น ข้าวเป็นปลายแดงๆเหลืองๆเป็นสีส้มๆ อันนี้ข้าวเพิ่นเด้จ้ะ ข้าวเพิ่นสอดแล้วพี่น้อง ข้าวไอ้ ข้าวสามเดือนเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเจ้าของมัน บัดนี้อันนี้ข้าวเจ้าของเด้พี่น้องจักข้าวจักหญ้า สอดคือกัน <laughs> อัน เป็นข้าวอั่น บ้านบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าข้าวเหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ คันแปลอีกอย่างหนึ่งก็ว่าข้าวเหี้ยแม่นบ่ ข้าวเหี้ยข้าวอั่นข้าวเหี้ยรถเกี่ยวงวดก่อนแม่จ้ะเออ บัดนี้เพิ่นเกิดเป็นเม็ดเก่าน่ะนะเว้าง่ายๆเม็ดเก่าเพิ่นเกิดมา ข้าวอั่นเม็ดเต็มแล้ว จักหน่อยนกก็มากินหมดล่ะพี่น้องถ้าถ้าเฮาอั่น อยากได้ก็คือก่อนนกสิมากินช่วงเพิ่นเหลืองกล้วยน่ะก็คือมาเกี่ยว เอาไปให้ไก่ให้หยังเนาะจ้ะเนาะ แม่หญ้าแม่พี่น้องพ่อใหญ่โหน่งเลามาตัด สองรอบแล้วเดะ เลามาตัดหญ้า อันฝั่งนี้อั่นฝั่งนี้นาเพิ่น อันนี้ของเจ้าของ แล้วเหลืองเหลืองนั่นก็อั่นเป็นของปู่เนาะจ้ะเนาะ น้องอั่นน้องย่า อ้อมช้อยสิพามาเบิ่ง บ่เห็นโดนแล้วสิสิมาพามาเบิ่งว่าข้าวเพิ่นเป็นจั่งใด โอ้ย เป็นหูบสอดบ่พ้นใบเด้พี่น้อง อั่นอากาศหนาวจ้ะแล้วบัดนี้อั่น ข้าวสอดท่มหนาวแหมพี่น้อง ปกติเพิ่นสิพ่นใบคือข้าวสิพ่นใบน่ะเห็นบ่ อันนั้นพ่นใบเห็นบ่ คือข้าวข้าวข้าวเพิ่งสอดมาแต่อันนี้สอดแบบช่วงอากาศหนาวหนาว คลำเบิ่งกันนะ เพิ่นมีน้ำนมบ่เพิ่นโต่งดีบ่ โอ้ยเป็นข้าวแบบ บ่ค่อยเต็มที่ปานใดบ่ค่อยตรงปานใดเนาะภาษาบ้านบ้านเฮาเอิ้นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวอ้อมช้อยนี่ พ่อใหญ่หนงว่าเลาเลาว่าเป็นข้าว อ่า ร้อยสิบมื้อ ร้อยสิบมื้อก็เกือบเป็นข้าวสี่เดือนเนาะ ปกติแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวสามเดือน แต่ว่าหน้านี่เลาเฮ็ดข้าวอั่น ร้อยสิบมื้อ เลาว่าย้านย้านมันสอดโทมหนาว ก็เลยเป็นข้าวร้อยสิบมื้อ แต่อีกหน้าหนึ่งเป็นข้าวสามเดือนอยู่จ้ะ ข้าวเก้าสิบวันเนาะ เบิ่งอ้อมช้อยเบิ่งเด้อว่า ความคืบหน้าของเขา โอ้ เขากำลัง เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ บ้านบ้านเรากำลังสิสวยนะกำลังสิสวย ม่านใหญ่ม่านน้อยกำลังสิสวย ออกมาจักหน่อยเพิ่นก็สิสอดออกมาแล้ว บัดนี้สามสี่มื้อมานี่ เป็นหูบลมเด้บัดนี้พี่น้อง ลมแล้วก็หนาว นี่ล่ะแนวข้าวบ่มักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไร่นี่ก็อั่น มันลมที่อ้อมช้อยว่ามันลม แล้วอั่น ก็เป็นข้าวเก่าแหน่เป็นลูกข้าวแหน่ล่ะพี่น้องเทิงหญ้า บ่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอาเนาะจ้ะเนาะไร่นี่แต่ว่าอั่นเสียดายก็หว่านข้าวถิ้มไปซื่อซื่อ ถ้ามีคนมา ขอเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังก็ให้เพิ่นเกี่ยวเอาอยู่ แต่ว่าส่วนมากแล้วคนบ่มาเอา <laughs> มันรกคักเนาะจ้ะขึ้นยาก ลงไปแล้วขึ้นยาก เขา เบิ่งแหน่หญ้าแหมพี่น้อง พ่อใหญ่หนงเลาอั่นได้เครื่องมาตัด เห็นบ่มันมันเป็นอั่น เป็นกันของอั่นของการตัดหญ้า ตัดหญ้า นี่แหละรอบสอง มื้อนี้เลาก็มาตัดอีก เพิ่งได้ไร่เดียว เบิ่งแหน่ ข้าวแหม อู้ย ฮวงเป็นตาสะออนแท้พี่น้อง เป็นข้าวอั่น เป็นข้าวเหี้ยเดะจ้ะข้าวเหี้ยข้าวเก่า ส่วนมากเพิ่นจะอยู่ขอบคันแทนี่ล่ะ อู้ยได้คืออั่น โอ๊ย ตกหลุม ได้ฮวงคือหม้องหั้นเนาะ คือสิไค แหม โอ้ย ข้าวก็สิยืดเวลาไปอีก โดนมื้ออยู่เดะจ้าหรือ หรือสิเป็นสิบ มื้อยี่สิบหรือสิเป็นเดือนพู้นบุ เพราะว่า อากาศบ่เป็นใจเนาะพี่น้องเนาะ ใจก็เอาบรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศข้าวนาปรังมาฝากจ้ะ เดี๋ยวอั่น ไปเบิ่งของย่าฝั่งนั้น ผู้ที่เพิ่น ดูแลดีดี เป็นหยังอ้อมช้อยคือใช้คำว่าดูแลดีดีบัดนี้ เฮ็ดข้าวนี่ก็ ทุนน้อยทุนหลายการรักษาก็บ่คือกันเดะพี่น้อง อ้อมช้อย ทุนบ่มีหลายคือเพิ่นเนาะก็เฮ็ด ตามที่เจ้าของมีนี่ล่ะเนี่ย พ่อใหญ่หนุ่งเลาเพิ่งเพิ่งตัดไปพู้นเราอยู่พู้น พู้นเราอยู่หัวนาพู้น เลาเพิ่งตัดไร่นี้ไร่นี้ แล้วรอบที่สองหรือที่สามบุเลาตัดหญ้า เขาบ่ทันสอน เอ้าอั่นป๊าด เพิ่นมาเอาน้ำไว้เป็นตาสะออนแต่น้ำบักหลาย เอาเขาเล่า เขาเล่าวัน ว่าไล่ๆกันกับของของอ้อมช้อยนี่ล่ะประมาณสามสี่มื้อเนาะ ก็ เขาก็กำลังสิสวยคือกันล่ะ แต่เขาเพิ่นนั่นบ่ค่อยมีหญ้าจ้ะ เพิ่นนั่นเทิงจ้างคนหลกเนาะเทิงคุมอิหยังจั่งซี้แหละแต่คือกัน แต่เขาตูพู้นน่ะหญ้า แต่ต้นเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ หญ้าก็ยังโอเคคัก <laughs> อ้อมช้อยก็สิพยายามเอาความคืบหน้า เนาะจ้ะ มาให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะพี่น้อง โอ้ย อย่าเป็นโรคเด้อโทมหนาวแล้วอย่าเป็นโรคเป็นภัยอีกเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวอ้อมช้อยสิเอามาให้เบิ่งอีกอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ความคืบหน้าของ เกษตรกรชาวนา ชาวนาปรังของเฮาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าขอบคุณสวัสดีจ้า